สวัสดีครับ วันนี้ผมรวบรวมคำถามจากคนดูใน TikTok มานะครับ จะมีคำถามอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับผม
ขั้นตอนการปิดแสงสัตว์เลี้ยงนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่ามุมขวาบนครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอันล่างสุดเลย สังเกตตรงมุมขวาล่างครับ ให้ปัดไปคำว่าปลดล็อกนะครับ ให้ปัดเป็นคำว่าปลดล็อก แล้วสัตว์เลี้ยงตอนเราเล่นในเกมมันจะไม่มีแสงครับ ส่วน ECU อันนี้เป็นวิธีกดที่ถูกวิธีนะครับ คือกด CW ก่อน เก็บ W สุดท้ายก็คือ Mini Boost อันที่2ไว้กดหลัง ECU ครับ กด CW ปุ๊บแล้วก็กด ECU เก็บ Mini Boost สุดท้ายไว้เก็บไว้กดหลัง ECU ครับ ส่วนวิธีที่ผิดก็คือแบบนี้ครับ คือกด CWW ไปเลยแล้วค่อยกด ECU ครับ มันจะช้าครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อไปสอนอัพรถนะครับ เข้าที่โรงรถเลยครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะให้ดูคันที่ผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับ มันอัพเหมือนกันทุกคันครับ กดปรับแต่งแล้วก็เปิดใช้งานชิปมุมขวา พอเราเปิดใช้งานแล้วมันจะมีให้เลือกสายนะครับ ว่าเราเล่นสาย Racing หรือว่า Battle ในเกมเขาจะบอกหมดเลยครับว่าอัพลงมาทางไหน กดไป เนี่ยครับ มันจะมีคำว่าแนะนำ Racing หรือว่าแนะนำไอเทม เราก็เลือกเลยครับว่าเราเล่นสายไหน ตัวเกมเขาจะมีแนะนำเลย ว่า Racing ไปทางนี้ Battle ไปทางนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ผมใช้วิธีนี้อัพรถทุกคันเลยนะครับ ต่อไปสอนอัพ ECU ครับ เข้าในโรงรถเหมือนกันครับ แล้วก็มันจะอยู่ข้างล่างโรงรถ Car ECU กดเปิดใช้งานไปเลย ในหน้านี้ให้เราอัพลงมาทางซ้ายล่างนะครับ เป็น ECU พุ่ง สาย Racing นี่แหละ แต่ Battle ผมไม่รู้ว่าใช้ทางไหนกันนะ แต่ Racing คือซ้ายล่างครับ ต่อไปสอนเอาลูกมาขับรถครับ <coughs> เข้าไปที่คู่รักเลยครับผม แล้วก็เข้าที่เนี่ยที่เลี้ยงลูก Baby House แล้วก็ skill ครับ แล้วก็รูปเด็กมุมซ้าย เอ้ยมุมขวา รูปเด็กครับ ถ้ามันมีคำว่าปรับเปลี่ยนนะครับ ให้กดคำว่าปรับเปลี่ยนครับผม ให้มันขึ้นมาสองอันแบบนี้ ก็เสร็จแล้ว ทีนี้ออกไปตอนหน้านี้ครับ ให้กดคำว่า อันเนี้ยคำว่าอะไรไม่รู้ ทางซ้ายเนี่ยซ้ายล่าง แล้วลูกเราจะยืนอยู่ตรงกลางนะครับ แค่นี้เองครับ ตอนเราเล่นลูกเราก็จะไปขับรถแทนแล้วครับ ต่อไปดู replay ย้อนหลังครับ ให้เข้ามาที่ Story Mode แล้วก็ Record and Challenge เราจะดู replay ของคนไหนนะครับ กดติ๊กถูกข้างหน้าชื่อเลยครับ แล้วก็กดเล่นอีกครั้ง ส่วน เล่นกับเงา เงาเราเองหรือเงาคนอื่นก็ได้นะครับ กดที่ Shadow นะครับ ทางขวาของ เล่นอีกครั้ง ต่อไปสอนปรับปุ่มครับ เข้าที่ตั้งค่าแล้วก็ควบคุมครับ แล้วก็ปรับแต่งเลย ปุ่มนะครับ ผมจะแนะนำให้ปรับเป็นปุ่มใหญ่ๆเลยนะครับ เพื่อการง่ายต่อการกดนะครับ บางทีเรากดไม่โดนหรือว่าอะไรประมาณนี้ ก็คือมันจะเล่นง่ายกว่าเดิม นั่นเอง ผมจะปรับให้ใหญ่สุดเลย แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับ ถ้าใครนิ้วเล็กมันก็กดโดนง่าย ถ้าใครนิ้วใหญ่ ก็ต้องตั้งปุ่มใหญ่ๆหน่อย แต่ผมเลือกปุ่มใหญ่ มันจะกดโดนง่ายครับ จะกดพลาดน้อยมาก จะพลาดก็แค่กดไม่ติดนะครับ ส่วนความห่างของปุ่ม drift แล้วก็ขอบจอก็เลือกอะไรครับว่านิ้วเราระยะกดมันประมาณไหน แค่นี้เองครับ คำถามต่อไปครับ War Club คืออะไรครับ War Club นะครับเป็นเหมือนกิจกรรมที่คนในคลับจะเข้าไปเล่นพร้อมกันครับวันเสาร์อาทิตย์ เวลา2 ทุ่มถึง3 ทุ่มครับ คลับเรากับคลับอื่นนะครับ จะสุ่มมาเจอกันและแข่งกัน รางวัลที่ได้หลังจากจบแมตช์ก็คือคูปองแล้วก็ EXP นะครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อไปแนะนำสัตว์เลี้ยงในร้านค้าคลับนะครับ เข้าไปที่คลับเราแล้วก็ร้านค้า ผมแนะนำให้เลือก 2 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเป็นสีเหลืองอันนี้ แล้วก็ตัวที่ 2 เป็นตัวถือกีตาร์ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า skill มันคืออะไร ตัวนี้ครับ เมื่อใช้ double boost ทุกๆ 5 ครั้งความเร็วสูงสุด nitro บวก 4.8 กิโลเมตรเป็นเวลา 9 วิ แนะนำให้ใช้ด่านทางเรียบครับ ไอ map ที่ไม่ค่อยมีทางกระโดดนะครับ ส่วน map ไหนที่มีทางกระโดดเยอะๆก็ให้ใช้ตัวสีน้ำเงินครับ skill เขานะครับ เมื่อใช้ landing boost ก็คือหลังจากเรากระโดดลงพื้นแล้ว มีโอกาส 52%ที่ความเร็วสูงสุดจะเพิ่ม 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา 5 วิครับ ด่านทางกระโดดใช้ตัวนี้ครับผม คำถามต่อไปก็คือผมเล่นกี่นิ้วนะครับ ผมเล่น 3 นิ้วครับผม แนะนำให้เล่น 3 นิ้วครับ เพราะว่ามันทำท่ายากๆได้ง่ายกว่า 2 นิ้วครับ แล้วก็ผมใช้โทรศัพท์อะไรก็คือ ผมใช้ iPhone 13 นะครับ ในการเล่น คำถามสุดท้ายครับผมจะเล่นเซิร์ฟจีนต้องทำยังไงครับ โหลดตัวเกมนี้มาครับ เป็นตัวเกมแยกของเซิร์ฟจีนนะครับ วิธีโหลดก็ผมลงไว้ให้แล้วใน YouTube ครับผม ส่วนวิธีสมัคร ID ก็คือสมัครทางแอปนี้ครับ แอป WeChat พอเราสมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาจะมีโค้ด QR code มาให้นะครับ ให้เราหาคนช่วยสแกน QR code นะครับ คนที่จะมาช่วยเราสแกนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องสมัคร WeChat สำเร็จมาแล้วประมาณกี่เดือน น่าจะ3 ถึง 6 เดือนนี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พอสแกนได้แล้วเราก็เข้าเล่นได้ปกติเลยครับผม ส่วนวิธีการเติมนี่ มันทำยากครับ คือยืนยันตัวตนใน WeChat อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ผมจ้างเขาทำนะครับ อันนี้ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ครับ